สวัสดีค่ะมาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะต้องขออภัยทุกๆคนนะที่รอให้แม่หมอไลฟ์ในเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนเจ็บคอเจ็บจริงๆเจ็บแบบอาการหนักมากนะคะทานยาก็น็อกไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอาการวันต่อวันละกันว่าอาการเจ็บคอเนี่ยถ้ามันหายถ้ามันดีขึ้นมันไม่ถึงขั้นหายก็ได้ถ้ามันดีขึ้นน่ะเดี๋ยวจะมาชดเชยให้นะคะกับทุกคนเอาล่ะวันนี้นะ ที่มาทำคลิปเนี่ยก็คือจะมาใน topic หนึ่งนะคะ เป็นคำถามที่แม่หมอได้รับมาเมื่อวานนะคะก็ขออนุญาตนะคะเอามาทำเป็น topic นะคะ รักเก่าจะหวนคืนมาไหมนั่นหมายความว่า อาจจะเป็นความรักที่ แยกย้ายกันไปแล้วนะคะ เป็นความรักที่มันอาจจะจบกันไปแล้วแต่ทีนี้เนี่ยคุณก็อยากรู้ว่า มันมีโอกาสที่รักเก่าเนี่ยจะหวนคืนมาไหมนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะคะแม่หมอได้เปิดไพ่ออกมานะคะเป็นพลังงานของคุณ <coughs> ขออภัยค่ะ พลังงานของคุณนะคะขึ้น Knight of Cups ค่ะแล้วก็ Queen of Swords นะคะแล้วก็ Judgment นะคะ จริงๆอะนะ <coughs> คุณก็ยังลังเลอยู่แหละ คุณยังมีความอ่อนไหวกับเขาแต่คุณก็ยังมีความ ละล้าละลังถ้าสมมติว่า มันมีโอกาสที่เขาจะกลับมาเนี่ยคุณก็พะว้าพะวงเหมือนกันนะว่าจะทำยังไงต่อไปมันจะดีไหมควรจะรับไหมควรจะหรือควรที่จะ ไม่ให้โอกาส อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วความรู้สึกของคุณน่ะมันอยากเริ่มต้นอะไรที่มันดีๆอยากเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณก็เชื่อว่าที่ผ่านมาคุณทำดีที่สุดแล้วคุณทำเพื่อเขาแบบ 100% แล้วนะคะไพ่ Judgment ขึ้นมา มันเป็นไพ่แห่งการ เปลี่ยนแปลงนะคะเป็นไพ่แห่งการเริ่มใหม่ เป็นไพ่แห่งการเกิดใหม่นะคะ นะยังไงโชคชะตาคุณมันก็จะต้องได้เริ่มต้นอีกครั้งแต่ทีนี้เรามาดูว่าการเริ่มต้นครั้งเนี้ยมันเป็นการเริ่มต้นกับคนเก่าหรือเปล่านะคะรักเก่าจะหวนขึ้นมาหรือเปล่า คุณมีโอกาส ที่รักเก่าจะหวนคืนมาไหม ลืมบอกไปนะคะพลังงานที่เห็นนะคะจะมีธาตุลมและธาตุน้ำนะจ๊ะ อ่ะมาดูซิ Temperance ต่อเนื่องจาก Judgment จ้า นะคะ Page of Pentacles ค่ะ Eight of Pentacles Eight of Wands King of Cups นะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะเหมือนคุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ คุณอยากอยู่ในจุดที่มันดีกว่านี้ นะคะอยากเป็นคนที่แบบแกร่งกว่านี้เก่งกว่านี้นะคะ ถามว่าคนที่เข้ามาคุณให้โอกาสไหมคุณก็ให้โอกาสแหละคุณก็เปิดโอกาสแหละแต่ณเวลาเนี้ยเหมือนคุณจะโฟกัสกับตัวเองมากกว่านะมากกว่าความรักมีคนเข้าหาคุณค่อนข้างเยอะถามว่าคุณอยากมีความรักไหมคุณอยากมีคุณยังมีความหวั่นไหวบ้างไหมก็มีนะคะก็มี แต่ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าประเด็นเนี่ยที่เราจะมาดูเนี่ย มีรักเก่ามีโอกาสที่จะหวนคืนมาไหม Seven of Swords ค่ะ Three of Wands เอ้ย Three of Swords sorry Eight of Swords <coughs> Two of Pentacles Justice ค่ะ ทำไมแม่หมอถึงกดกระดิ่ง สำหรับคนที่รอรักเก่าให้กลับมา มันมีโอกาสสูงค่ะในการกลับมา และการกลับมาครั้งนี้เนี่ย คุณจะต้องได้รับความยุติธรรม คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ คนที่ทำอะไรลับหลังคุณ ทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ จนทำให้คุณเนี่ยมีความกลัว มีความกังวลในความสัมพันธ์ มีความแบบ กลัวในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น กลายเป็นคนที่แบบ วิตกไปเลยอะ นะ คนที่มีพลังงานตรงนี้ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเนี้ย กำลังจะหวนคืนมานะคะ นะ คุณจะได้รับความยุติธรรม สิ่งที่เขาทำอะไรกับคุณไว้ คุณจะได้รับความยุติธรรมจากเขาค่ะ นั่นหมายความว่าการกลับมาของเขามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือน new person นะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ Queen of Pentacles Two of Wands นะคะ Four of Pentacles และ Eight of Cups ค่ะ New version จริงๆนะคะ New version จริงๆนะ อ่ะ ให้อีกใบหนึ่งนะคะ Seven of Cups เขาจะกลับเข้ามา เขายังเฝ้ามองคุณอยู่ เขายังกักเก็บความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าเขารู้สึกไงกับคุณ แต่ว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณ คิดถึงมากๆ ยังมีความกังวล ยังมีการ กักเก็บความรู้สึกที่มีต่อคุณเนี่ย ไว้กับตัวเขาอยู่นะ ตอนนี้เขาก็ยังกำลังอยู่ในการตัดสินใจ นะคะ แล้วถ้ามองอีกมุมมองได้สองมุมนะ อยู่ในกระบวนการการตัดสินใจของเขา หรืออีกมุมหนึ่งคุณ จะเป็นฝ่ายเลือกค่ะ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณเนี่ยไม่ใช่น้อยนะคะ จะมีคุณเข้ามาแบบหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ ความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เพราะฉะนั้น ตอนนี้คุณเป็นผู้เลือกค่ะ คุณไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะ คุณเป็นผู้เลือก คุณไม่ใช่ตัวเลือก ต้องอย่างนี้ ต้องคุณไม่ใช่ตัวเลือก คุณเป็นผู้เลือกแล้วค่ะ คุณมีสิทธิ์เลือกนะ คุณจะเลือกไปในทิศทางไหน อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ อยู่ที่ใจของคุณว่าคุณน่ะต้องการ ให้มันเป็นแบบไหน แต่ตาม topic ของเรานะคะ รักเก่ามีโอกาสที่จะหวนคืนไหม มีโอกาสสูงค่ะนะคะ ถ้าใคร ยังรอรักเก่าอยู่ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แต่ถ้าใครไม่รอแล้วเดินหน้าค่ะ move on ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบพลังงานนี้นะฝากเม้นน้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อน เริ่มเจ็บอีกนิดนึงแล้ว แต่ยังไงวันนี้ก็จะทำคลิปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถไลฟ์ได้นะคะ เพราะว่าการพูดต่อเนื่องนานๆเนี่ยมันจะทำให้เส้นเสียงอักเสบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า topic หน้าเป็น topic อะไรสำหรับนี้บ๊ายบายค่ะ